พี่ป๊อปหนูได้ของแล้วนะพี่แต่ว่าหนูลืมบอกหนูขอโทษทีค่ะอร่อยมากเลยว่าแต่พี่มีเซตอะไรที่แบบจัดจัดงบสามร้อยให้หนูได้ปะยังไม่ได้กดเข้ามาตอบค่ะมาตอบอีกทีน้องบอกว่าแต่ว่าขนส่งอ่ะหล่อมากเลยพี่แต่เขาโดนหมาที่บ้านหนูไล่วะสันจริงๆหนูก็อยากกินขนมพี่ครึ่งนึงแหละแล้วหนูก็อยากเห็นหน้าพี่ขนส่งอีกครึ่งนึงวะสันป๊อปก็เลยตอบกลับไปว่าสามร้อยใช่ไหมคะสามร้อยเอาส่งฟรีไปเลยค่ะอุ้ยไม่อยากจะอวดว่าเราไม่เคยใช้กล่องพับแบบนี้เลยนะคะวันนี้ได้เลิกใช้แล้วนะคะเพราะว่าลูกค้าสั่งของเยอะแล้วก็แบบว่ามันพอดีกับกล่อง
มองมองไปต้องสะดุดลูกกระตา เก้านาฬิกาองศาพอดีพอดี เป็นพระเอกช่องไหนล่ะคนนี้ จ้องกี่ทีดูดีทุกลีลา มองตรงไปดูไกลๆยังน่ารัก
พี่ก้อยคะคือว่าหนูอะคลั่งรักพี่มากเลยค่ะ วันนี้หนูจะมาสั่งของเพิ่มคุกกี้แล้วก็ขนมข้าวโพดแล้วก็บราวนี่แล้วกันนะคะ
อ่ะหนูเอา
พี่คือว่าหนูชอบดูพี่มากเลยได้ค่ะตัวเองก็คือแบบดีใจมาก
ไอเราก็ว่าดี
ดีใจจนลิ้นพันพูดไม่ถูกที่เรารวมยอดเสร็จสรรพเรียบร้อยส่งสลิปบัญชีไปปื้มนางก็โอนมาแบบทันใจมากเลยค่ะ
หลังจาก
คือน้องน่ารักมากก้อยค่ะ
พี่
คือว่าหนูอะชอบพี่มากคือหนูจอบส่อง TikTok พี่ทุกวันเลย พี่ไม่ค่อยลงคลิปเลยอะค่ะ คือหนู คือหนูชอบดูคลิปพี่มาก แต่ว่าแท็กลง TikTok ให้หนูได้ไหมฮือน้องว่าประมาณนี้ได้ค่ะตัวเองนะคะ
เราก็ว่า
ขอบคุณน้องนะคะที่ยังมาอุดหนุนนะคะ
อาบาง
คนนะคะถามว่าทำไมพี่ก้อยเสียงเป็นแบบนี้คะพี่ก้อยไหวหรือเปล่า คือไม่ได้ป่วยอะไรแต่อย่างใดก็คือเพิ่งไปทุบดั้งมานะคะ ก็ไปทำจมูกมาใหม่เนาะสำหรับใครที่สนใจเข้ากลุ่มหรือสั่งซื้อสินค้าตัวไหนปัดขวาจิ้มลิงก์ทักมาหาก้อยได้เลยนะคะ
จำได้ปะลูกค้าที่นิสัยรวยที่สั่งของเยอะๆหลายพันนะเจ๊บอกโอ้โหจำได้สิจ้าคืองี้กล่องมันใหญ่มากใช่ไหมเจ๊แต่หนูมันยกไม่ได้ค่ะหนูต้องเลยแบบเปิดประตูให้ผู้ชายพี่ขนส่งเข้าบ้านค่ะ แล้วป้าข้างบ้านนะสารเน่สารแนไปบอกแม่ว่าหนูพาผู้ชายเข้าบ้าน แม่เลยสวดเป็นชุดเลยบอกแม่คะขนส่งค่ะ ไม่ใช่ผู้ชายที่ไหนแล้วมันหนักแม่ดูสิคะแม่ก็อ๋อหนูเกือบขิดแล้ว
ฮัลโหลสวัสดีค่ะแม่ค้า สวัสดีค่ะรับอะไรดีคะวันนี้ คือหนูยังไม่ได้สะดวกแต่จะซื้อเลยค่ะ แต่ว่าขอมาสอบถามแม่ค้าก่อนได้ไหมคะ ได้เลยอะลูกค้าอยากสอบถามอะไรสอบถามมาได้เลยเต็มที่ วันนี้จะมาสอบถามอะไรอย่างของสองตัวเนี้ยพี่ คือหนูไม่รู้มันต้องใช้ยังไงเลย คือหนูขอทราบรายละเอียดหน่อยได้ไหมคะ อย่างงี้ค่ะลูกค้าค่ะ คือตัวเจลซ่อมผิวเนี่ยร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนี่ยเขาจะเป็นเจลที่แบบว่าเติมน้ำให้กับผิวมันจะแบบหน้าแบบชุ่มชื้นโอ้ยน่าใช้มาก ส่วนเจลซ่อมสิวเนี่ยร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทตัวนี้คือรักษาสิวสิวตันคือดีแบบดีมากคือแม่ค้าใช้มานานแล้วนะ เออ แนะนำทั้งคู่เลยค่ะลูกค้า โอเค แล้วถ้าอย่างนี้ถ้าหน้าหนูแห้งหนูต้องใช้อะไรคะพี่ เจลซ่อมผิวค่ะ แล้วถ้าหนูเป็นสิวล่ะ เจลซ่อมสิวได้เลยค่ะ แล้วถ้าหนูแบบรูขุมขนกว้างงั้นเจลซ่อมผิวดีกว่าค่ะ ถ้าหนูเป็นสิวตัน เจลซ่อมสิวแล้วกันค่ะลูกค้า สิวพอเจลซ่อมสิวได้เลยค่ะ โอเคแล้วค่ะพี่ แสดงว่าหนูหน้าแห้งเนี่ยหนูใช้เจลซ่อมผิวใช่ไหมหนูจะใช้เจลซ่อมสิวไม่ได้ถ้าหนูเป็นสิวโพสิวตัน หนูต้องซื้อเจลซ่อมสิวไม่ได้ซื้อเจลซ่อมผิวหรือว่าหนูใช้ทั้งเจลซ่อมสิวทั้งเจลซ่อมผิวได้เลย แล้วหนูมีงบแค่เก้าสิบเก้าบาทหนูจะซื้อได้แค่เจลซ่อมผิวหนูจะซื้อเจลซ่อมสิวก็ไม่ได้
ขอโทษนะ เงินก็ยังไม่โอนสักบาท แต่ชอบถามว่า พี่คะ
พี่แพ็คของหนูหรือยังคะ ยังไม่ต้องแพ็คนะคะ เดี๋ยวหนูบอกค่ะวาซานจะมาพงมาแพ็คอีหยังสาว เธอยังไม่โอนฉันก็ไม่แพ็คไหมหึและประโยคทุกครั้งที่เวลาคุยนะ จะจบด้วยคำว่า อย่าเพิ่งแพ็คของหนูนะคะ เดี๋ยวหนูบอกค่ะฉันก็ตอบกับนางไปแบบเออขำๆอ่ะ เออ ตัวเอง ถ้าตัวเองโอนมาเดี๋ยวพี่ค่อยแพ็คเนาะ ถ้าตัวเองไม่โอนอ่ะพี่ก็ไม่แพ็คอยู่แล้วจ้า อ๋อหนูกลัวพี่จะแพ็คก่อนนะคะ หนูกลัวพี่เสียเวลาวะสัน ไม่เสียเวลาเลยจ้ะ แต่หนูต้องโอนมาก่อนนะลูกนะ เออ โอนมาเดี๋ยวจะแพ็คให้ แล้วก็จะให้เป็น number one ด้วย จะให้เป็นที่หนึ่งเลย อืม ตามนี้ <laughs> ลูกค้ากู
มาแล้วลูกจ๋าขนมอะไรอะไรที่หนูอยากได้ ขนมที่หนูอยากกิน เอามาแล้วจ้าทุกคนค่ะวันนี้นะอาตมาพามาแพ็คของอีกแล้วจ้าวันนี้อาตมาพามาแพ็คของให้ประมาณห้าออเดอร์นะจ๊ะ ก็ฝากทุกคนนะดูดูคลิปจนจบเลยนะคะหากคนไหนที่สนใจสินค้าที่ไหนตัวไหนนะคะก็สามารถแคปส่งมาทาง ไอ จี หรือเฟซมาได้เลยนะจ๊ะใครที่มาจาก TikTok เนี่ยก็คืออาตมาลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยจ้าคุ้มมากแม่ สุดท้ายนี้ฝากร้านของอาตมาช็อปด้วยนะคะทุกคนแล้วก็ฝากอุดหนุนกันเยอะๆนะจ๊ะสำหรับวันนี้นะอาตมา ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะจ๊ะเสียงแหบทุกคนแหบก่อนจ้า